แล้วก้อย
เอาไข่เข้าไปหน่อยเนาะ
แน่นอนของตายพระรอดพระรอดใครอ่ะ ได้ น้ำ ค่ะ
มาแล้วอาเจ้าขมเอา แบ่งปันแบ่งปัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากินทำเอง
ค่อยๆเดิน
อ่ะค่อยเดินยายระวังยาย
นายนะคะ
ครับยาย
เจ้า
เอ้ย
อยากได้สองชิ้นนะจ๊ะ เอาสองถุงเลยลูก ถ้าเป็นขวดได้อัน เออแล้วเอาเอาไข่ก็ได้เดี๋ยวก่อนเอามาม่าแล้วเอาไข่ก็ได้เราไอ้เอามาม่าไปแล้วตัวตัวเอาไข่
อย่างละหนึ่งอันอ่า
เออตีตีเออ
เอาไข่ไป
โอเค
ยายเอาอย่าง
อ่านี่ของยาย
ระวังรถครับลูก
ยายนี่เนาะ
เดี๋ยวไปเลยครับ
น่าจะเอาน้ำหวานเลยเอาละเอาหนึ่งขวดเอาหนึ่งขวด
เจ้าเอาหนึ่งขวดเนาะ
เย็นเย็นเอาเลยอืม
อ่าอันนี้ก็ได้อันนี้ดีกว่า
เอาเลย
อ้าวขอบคุณเจ้า
จ้า
เจ้า เจ้า
ไปเลยครับ
ได้
โดโตดระวังหน้าไป
ให้หูได้อย่างไรอ่ะ
เห็นใน เฟซบุ๊ก ครับ
อ๋อ เนี่ยใครอ่ะจะเข้าไปจะได้ลงคลิปมาปลามาช่วยกัน ไอ้มา
มะม่วงผลไม้น้ำหวาน
เขานี่จะเป็นเป็นลักก็คือมาม่า ลุงห้องพิลากับพ่อฟองเนี่ยกับเสื้อพิลาก็เป็นมาม่าพ่อฟองก็เป็นไข่เนี่ยกับคนนี้เป็นลุง
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าที่แม่เฮียเปิ้ลลงลงตู้ปั่นสูงเนาะแล้วลุงว่ายังหมอไปหอมเปิ้ลเขาไปจะร้อนห้อยหัวตั้งคนเดียวเนี่ยครับ
อันนี้ทำครั้งแรกก็ว่า
ครั้งแรกครับ
อ๋อ
บางคนก็เอาเค้กมาใส่เป็นซาวกัน
โอ
ขนม้จีบข้างไข่
ยีดบ้องไข่บ้องมาแม่น้ำ
ไข่ มาถูกกับลวดเอาบัดแดงเอาบักเขือส้มอย่างมาถุงใหญ่นะเอามาฮื้อ
ต้ม มะเขือ
ทอด
อ๋อเป็นชุดชุดพัดหลอดไอ้เนาะ
เออ ทอดมาม่ากับไข่
เออ
ไอ้ แค่หมูแล้วก็รับเนี่ยพระเจ้ามาได้ชุดหนึ่งพนักงานเนี่ยจบเลย
อ่า ครับ
ตอนนี้แม่ค้าหนุ่มแม่ค้าแม่ก็มาหอม
กำลังเฮานั่นเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นเจอกันไป
ยังเขาเป็นเพศจังไหมเราไปลงก็ได้แต่เขาที่ค้านลงไหมเขาอยากว่า
ข้าวซอง เจ้าขอบคุณเจ๊น้อยเจ้า ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ใส่เลยครับเจ๊
ใส่เลย
จ้า อ่ามาใส่ค่ะ ผมโลกกระบอกนะ เจ้าอันนี้เป็นคนมาเติมทุกวันเลยค่ะเติมทุกวันเลยค่ะ
แค่เรื่องลงในสันแปลงอ่ะ
<laughs>
คนใจดีคนใจดีค่ะคือคนใจดีไง
ไปได้หรอ
นะ อ่ะอันนี้จะน้อยให้ให้ฟัง เอาละหยิบแล้วเปิ้ลนะคะ
ยิบยิบเนาะ
เจ้า
อ๋อเอานี่น้ำหวานนี่เนาะ
เจ้า
อ๋อ อ้าว
เจ้า
อ๋อก็สวย
ธรรมดาไปซื้อสองแผงแผงผมว่าแผงแปดสิบเนาะเขาซื้อสองแผงก็
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบมะเขืออันนี้พวกหนังไก่ทอดเลยกันอันนี้เอาข้าวสาร
เป็นกับข้าวก็มีไหมครับ
ส่วนมากกับข้าวนี่มันจะไม่ค่อยมี
มันบูด
ร่วม
เตี้ยก็มีแบบปุ๊อันนี้เหมือนแนว
มันแนวอ่าบันแนว
นี่เหมือนแนวเอามะนาวมาหอม
อืม
นี่เขาพวกเอาข้าวสารมาหอม อันนี้เอาหนังไก่ทอดเนี่ยอยู่นี่
อืม
เดี๋ยวจะพักเมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะพักเมา